สดีท่านผู้ชมเด้อ พี่น้องป้องปายบาดนี้ กราบสวัสดี ฝั่งไทยฝั่งลาว สุผู้สุคนล่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาอีกตามเคยแล้วพี่น้องเอ้ย มาเสียหญ้ายังอีกหน่อยๆ ก็แล้วจ้า ยังอีกบ่กี่กองก็แล้ว นี่ก็คอยดกหญ้าออก จากต้นมันเนาะพี่น้องเนาะ ละเบิ่งนี่ เออ แม่นอยู่ ไปเบิ่งไถร่องอ้อยพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ยากจักหน่อย บ่ค่อยได้ลงคลิปปานใด เดือนหน้าก็เตรียมโตแพ็คกระเป๋าไปนอกแล้วพี่น้อง บาดนี้ เวียกอันใดก็แล้วเบิดแล้ว ก็สิไปนอกหาเงินทางไกลละจ้าบาดนี้ อันนี้ซุมมันที่ปลูกหว่างหั้นนี่ล่ะพี่น้อง เกิดสุขุม เกิดดีอยู่จ้า พันธุ์ CMR เนาะ ไปเบิ่งรถไถมินิไถกบร่องอ้อย ที่แรกเพิ่นปลูกใส่มันเนาะพี่น้อง บัดนี้ก็เลยตัดสินใจเอาอ้อยใส่ สิได้มีพันธุ์อ้อยปลูกปีหน้าเนาะจ้าเนาะ นี่ รถไถมินิกบร่องเฮ็ดได้ดีอยู่พี่น้อง นี่จ้า นี่ เอาเบิ่งบาดนี้ เป็นตาซื้ออยู่พี่น้อง พอได้กบร่องมันร่องอ้อยจ้า เนี่ย ก็เฮ็ดได้ดีอยู่ รถไถมินิ บ่ขึ้นดอกนะ ไปนะพี่น้อง รถไถ พอได้ไถร่องมันร่องอ้อยเล่นเนาะพี่น้องเนาะ นะ เด็กน้อยก็บายสำบายล่ะพี่น้อง พอได้ประหยัดเงิน ร่องมันก็บ่ได้ขนาดคือว่าล่ะจ้า เพราะว่าเอารถไถใหญ่ไถเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยากนั่นจักหน่อยอยู่ มันก็ดีอยู่ ใครก็จ้างเพิ่นพี่น้อง